พระวาจาประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบ บทอ่านจากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวเอเฟซัส พี่น้อง เราแต่ละคนได้รับพระหรรษทานตามสัดส่วนที่พระคริสตเจ้าประทานให้ ดังนั้นจึงมีคำกล่าวไว้ในพระคัมภีร์ว่า เมื่อพระองค์เสด็จขึ้นสู่เบื้องสูง พระองค์ทรงนำบรรดาเชลยไปด้วย และทรงแจกจ่ายของประทานแก่บรรดามนุษย์ คำว่า พระองค์เสด็จขึ้น นั้นหมายความว่าอย่างไร ถ้ามิใช่หมายความว่า พระองค์ได้เสด็จลงไปยังแผ่นดินเบื้องล่างก่อนแล้ว และพระองค์ผู้เสด็จลงไปก็เป็นองค์เดียวกับผู้เสด็จขึ้นไปเหนือสวรรค์ทุกชั้น เพื่อจะทรงครอบครองทุกสิ่งอย่างสมบูรณ์ พระองค์ประทานให้บางคนเป็นอัครสาวก บางคนเป็นประกาศก บางคนเป็นผู้ประกาศข่าวดี บางคนเป็นผู้อภิบาลและอาจารย์ เพื่อเตรียมบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ไว้สำหรับงานรับใช้เสริมสร้างพระกายของพระคริสตเจ้า จนกว่าเราทุกคนจะบรรลุถึงความเป็นหนึ่งเดียวกัน ในความเชื่อและในความรู้ถึงพระบุตรของพระเจ้า เป็นผู้ใหญ่เต็มที่ตามมาตรฐานความสมบูรณ์ของพระคริสตเจ้า เราจะได้ไม่เป็นเหมือนเด็ก ถูกคลื่นลมซัดโคลงเคลง ล่องลอยไปตามกระแส คำสั่งสอนทุกอย่างที่เกิดจากเล่ห์กลของมนุษย์ ด้วยอุบายชาญฉลาดที่คอยหลอกลวงให้หลงผิดอีกต่อไป แต่ให้เราดำเนินชีวิตในความจริง ด้วยความรัก เจริญเติบโตขึ้น จนบรรลุถึงความสมบูรณ์ในพระคริสตเจ้า ผู้ทรงเป็นพระเศียร พระองค์ทรงทำให้ร่างกายทุกส่วนประสานสัมพันธ์กัน อย่างสนิทแน่นแฟ้น ทรงจัดให้ข้อต่อทุกข้อ เสริมกำลังให้แต่ละส่วนทำหน้าที่ของตน ร่างกายจึงเจริญเติบโต และเสริมสร้างตนเองอย่างสมบูรณ์ขึ้นด้วยความรัก พระวรสารบุญลูกา ในเวลานั้น คนบางคนเข้ามาทูลพระเยซูเจ้า ถึงเรื่องชาวกาลิลี ซึ่งถูกปิลาตสั่งประหารชีวิต ในขณะที่เขากำลังถวายเครื่องบูชา พระองค์จึงตรัสตอบเขาว่า ท่านคิดว่าชาวกาลิลีเหล่านี้เป็นคนบาปมากกว่าชาวกาลิลีทุกคนหรือ จึงต้องถูกฆ่าเช่นนี้ มิได้ เราบอกท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่านไม่กลับใจเปลี่ยนชีวิต ทุกท่านจะพินาศไปเช่นกัน แล้วคนสิบแปดคนที่ถูกหอซีโลอัมพังทับเสียชีวิตเล่า ท่านคิดว่าคนเหล่านั้นมีความผิดมากกว่าคนอื่นทุกคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มหรือ มิได้ เราบอกท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่านไม่กลับใจเปลี่ยนชีวิต ทุกท่านจะพินาศไปเช่นเดียวกัน พระเยซูเจ้าตรัสเป็นอุปมาเรื่องนี้ว่า ชายผู้หนึ่งปลูกต้นมะเดื่อเทศต้นหนึ่งในสวนองุ่นของตน เขามามองหาผลที่ต้นนั้นแต่ไม่พบ จึงพูดกับคนสวนว่า ดูสิ สามปีแล้วที่ฉันมองหาผลจากมะเดื่อเทศต้นนี้ แต่ไม่พบ จงโค่นมันเสียเถิด เสียที่เปล่าๆ แต่คนสวนตอบว่า นายครับ ปล่อยมันไว้อีกสักปีหนึ่งเถิด ผมจะพรวนดินรอบต้น ใส่ปุ๋ย ดูซิว่าปีหน้ามันจะออกผลหรือไม่ ถ้าไม่ออกผล ท่านจะโค่นทิ้งเสียก็ได้ ข้อคิด พระเยซูเจ้าทรงใช้สองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของชาวยิว ทรงสอนกลุ่มชนที่ติดตามพระองค์ว่า ความพินาศของพวกเขาจะเกิดขึ้น เช่นบุคคลเหล่านั้น หากไม่กลับใจ ปรับปรุงเปลี่ยนชีวิตตนเองให้ดีขึ้น เพราะการดำเนินชีวิตในบาป ก็คือการเดินบนทางที่นำไปสู่ความพินาศ เพื่อให้เห็นภาพแห่งความเมตตาของพระเจ้า พระเยซูเจ้าทรงเล่าเรื่องเปรียบเทียบชีวิตที่ตกในบาป ว่าเหมือนกับต้นไม้ที่ไม่ออกผล ซึ่งได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งให้ปรับปรุงตนเอง ให้พระวาจาของพระเจ้าที่ท้าทายเราในวันนี้ เตือนใจเราให้ออกจากตัวเอง เปิดใจเราสู่ความเชื่อในความจริงแห่งความเมตตากรุณาและความรักของพระเจ้า ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบ